สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Friday น้องครับ น้องไม่พูดไม่จาลืมอะไรป่ะครับน้อง น้อง
ท่านอาจารย์
ครับ
ข้าไม่ได้มาเล่นๆข้ามีอดีตอันขมขื่น
ครับ อือฮึ
วันนั้น
เมื่อ2 ปีที่แล้ว
ที่เราทดสอบความทนทานกัน
พร้อมเริ่มขึ้นอึ๊บ1ลง 2ลง 3ลง 4
หาอะไรนะ
ลง ลง 27
เฮ้ยจะ30แล้วนะ
ลง 28
ถึง5 โมง
ลง 30
อาจารย์ครับเดี๋ยวขอตรวจโดบเดี๋ยวขอตรวจโดบด้วย
ลง มา 40
ผู้ชายอกสามศอกอย่างผมอาจารย์
ชนะ
สูสีกับผู้หญิงนิดเดียวเอง
โอ้
ช่วยฝึกความทนทานกับข้าด้วย
ย ได้แน่นอนบ๊วย เดี๋ยวจัดให้
แต่ก่อนอื่นท่านอาจารย์
อ่าฮะ
ความทนทานมันจำเป็นสำหรับเราอย่างไร
โอเค ความทนทานหรือว่าถ้าเราเรียกกันอีกลักษณะหนึ่งก็คือเรื่องของ muscle endurance นะครับ muscle endurance เนี่ยมันก็คือในเรื่องของการที่เราสามารถทำงานต่อกิจกรรมนั้นได้อย่างต่อเนื่องนาน
ครับ แล้วมันดีกับคนปกติไงพี่ต้นเพื่อเห็นภาพ
ยกตัวอย่าง ดีกว่าคนปกติไงอย่างเช่นบ๊วยเงี้ยบ๊วยวันๆบ๊วยยืนได้นานมากเลย
ครับ
การทำงานเรายืนมากเลย ถ้าบ๊วยร่างกายความทนทานกล้ามเนื้อไม่ดีบ๊วยยืนแป๊บเดียวบ๊วยเมื่อยละแต่ถ้าเรา
แสดงว่าประสิทธิภาพในการทำงานของเราถ้าเกิดเรามีความทนทานกล้ามเนื้อเรามีความทนทานไม่ใช่ดีเฉพาะนักกีฬา
โอ้ได้หมด
ดีสำหรับคนทั่วไปด้วยประสิทธิภาพในการทำงานจะดีขึ้น
คนทั่วไปด้วยใช่ ใช่
แล้ววันนี้ท่านอาจารย์จะสอนศิษย์ในเรื่องของความทนทานด้วยเทคนิคอะไรครับ
เทคนิคเนี่ยนะ ย้ำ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 
เทคนิคอะไรนะ
ย้ำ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 
เทคนิคอะไรนะ
ย้ำ
โอ้โหชัดเจนเลย
รู้ยัง
คุณผู้ชมครับ
ครับ
มันจะคือเทคนิคอะไรมันจะเหมือนย้ำคิดย้ำทำเหมือนคำพูดพี่ต้นหรือเปล่า
อ่า
เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันนะครับพร้อมกับอาสาสมัครของเรา
เอา
อาสาสมัครของเรานะครับเป็นผู้หญิงครับที่สนใจและมีความชอบ weight training
เออ อืม อืม
เป็นถึงระดับนักกีฬาเลยด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวมาย้ำพร้อมๆกันโอเคย้ำ เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับสุดยอดท่าเธอเอาจับมือน้องหน่อยสวัสดีครับ
อืม ใช่ใช่ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องกินนี่คือพี่ไม่เข้าใจว่าเพาะกายอ่ะ เพาะกายต้องตัวใหญ่หรือว่าอย่างนี้เรียกว่าเพาะกายได้ไหมครับ
ก็อย่างหนูคือรุ่นน้องเพาะกายค่ะ จะเล็กกว่าเพาะกายค่ะ คือหนูเล่นแค่ฟิตเนสกับโมเดลธรรมดาค่ะ
ก็คืออนาคตจะเห็นว่าสวยๆคุณผู้ชมครับหุ่นแบบนี้ก็จะแบบเน้นหุ่นสวยสมส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้นะครับเราใช้เทคนิคคำว่าย้ำประโยชน์คือเราจะฝึกความทนทานขออนุญาตทดสอบความทนทานหน่อย
ทนทาน อ้าว
พร้อมไหมครับน้องกิฟต์
ได้
พร้อมค่ะ
เอาเป็นตัว push up
วิดพื้น
วิดพื้นวิดพื้นแล้วกันห้ามเกิน50นะเพราะพี่บ๊วยเขาทำไว้50
เกรงใจเนี่ยไว้หน้าพี่บ้าง มาเริ่มละ1 2โอ้โหสวยมากวิดพื้นสวยมาก3 4 5 6 7 8 9 10 11
10 11 2 3 3 3 4 3 5 4 3 4 4 4 5 4 6
2 3 3 3 4 3 5 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7
4 7 4 8 4 9 50 แสงพี่บวยแล้ว
4 8 4 9 50
ได้ไหม
สุดยอด
น้องเขาเกรงใจเนี่ยเกรงใจพี่บวย
คุณผู้ชมครับ น้อยครั้งครับที่เราจะเห็นผู้หญิงวิดพื้นได้50 ครั้ง
อ่า
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าน้องใช้เทคนิคย้ำในวันนี้แล้วเนี่ยน้องกิฟฝึกไปจะไปเพิ่มความทนทานของเขา
อืม ใช่
วิดได้มากกว่า50 ครั้งอีก
ใช่ตอนนี้ได้มากขึ้นอีก
น่าสนใจไหมครับ
น่าสนใจค่ะ
อ้าวถ้าพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรามาเพิ่มความทนทานและเราจะแข็งแรงยิ่งกว่าน้องกิฟกันถ้าพร้อมแล้วออกกำลังกายกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะมาฝึกความทนทานเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการทำงานของเราในชีวิตประจำวัน
ใช่ ครับ
ย้ำนะครับไม่ใช่เหมาะแค่นักกีฬาเหมาะสำหรับทุกคนทีนี้พี่ต้นช่วยบอกหน่อยว่าเทคนิคคือ
ครับ
concept ของการฝึกแบบความทนทานหรือการย้ำนี่คืออะไรครับ
ปกติเวลาที่เราออกกำลังกายใช่ไหมมันจะมีการยืดและหดตัวของกล้ามเนื้อที่ต่อเนื่องแล้วก็มีสลับไปสลับมาแต่นี้คือเราให้ทำแบบว่าไม่เต็มการเคลื่อนที่เพราะงั้นมันก็จะยิ่งเพิ่มความเมื่อยเข้าไปอีกเพราะเนื่องจากว่าปกติเวลากล้ามเนื้อเราหดตัวคลายตัวมันก็จะมีการยืดหดยืดหดสลับกันอย่างนี้ตลอดนะฮะแต่นี้พอปุ๊บแล้วเราทำไม่เต็มที่มันแทนที่มันจะยืดคลายออกมาปุ๊บมันก็กลายเป็นอยู่แค่นี้อ้าวกลับมาซ้ำอีกแค่นี้
ครับ ครับ ย้ำอย่างนี้
ความล้ามันจะสะสมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
กล้ามเนื้อส่วนแรกที่เราจะออกคืออะไรครับพี่ต้น
เอาเป็นส่วนของขาแล้วกันนะขาสะโพกต้นขา
อย่าลืมนะครับการออกกำลังกายเราจะออกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก่อนขาใหญ่สุด
ใช่
โอเค
นะครับโดยปกติเนี่ยถ้าในกลุ่มของคนที่เริ่มใหม่เนี่ยเราอาจจะให้ซ้ำประมาณ2จังหวะ4จังหวะซึ่งมันก็จะค่อนข้างหนักสำหรับเขาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ลองดูปกติเราเล็กลังที่เราทำก้าวปกติเราคือก้าว
เล่นขานะครับวันนี้เราจะเล่นขาด้วยการใช้ท่าเล็กล้างนะครับ
ไปกลับใช่ไหมครับเราก้าวไปกลับ เราก้าวไปกลับอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่คราวนี้พอซ้ำนะครับหรือย้ำหรือซ้ำเนี่ยนะครับเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวดูผมก่อนนะครับ
นี่ปกตินะครับนี่คือปกติเมื่อกี้เล็กล้าง
อันนั้นคือ 1 ครั้งคราวนี้เรามาซ้ำ1 2เรากลับมาซ้ำครั้งเดิม1 2กลับมานะครับย้ำนะครับปกติเราเคยเล่นอยู่ประมาณ 10-12 ครั้งเราก็ทำวน 10-12 เที่ยวเหมือนกัน นะครับตึงนะครับขึ้นลงไม่สุดขึ้นลงไม่สุด
คือความเร็วหรือจังหวะต่างๆก็ใช้จังหวะปกติ
ใช่ปกติ
แต่ว่าย้ำด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่มีการย้ำ
การทำแบบย้ำก็คือว่าใช้จังหวะปกติแต่ย้ำ
ใช่ ย้ำซ้ำมา
กล้ามเนื้อเดิมปกติถ้าเกิดเล็กล้างเราจะเล่น2ขาแต่นี่ย้ำขาเดียวไปก่อน
ย้ำขาเดียวเลยกรณีของคนใหม่ก็คืออย่างที่บอกอาจจะซ้ำแค่2จังหวะ4จังหวะใน1ครั้งนะครับ
ค่ะ
เราลองก่อนนะครับ
ยังไงครับพี่ต้น
เราลองจากขาด้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับขาซ้ายก่อน
ขาซ้าย
มาก้าวพร้อมกันก้าว ลงลงก้าวกลับ
อ๋อ2 จังหวะ
ซ้ำเดิมมา
นี่คือย้ำ 2จังหวะนะครับ
ลง ใช่ครับกลับมือประคอง
เมื่อกี้ที่พี่ต้นพูดว่า เราใช้ย้ำ2จังหวะหรือ4จังหวะนี่คือย้ำแบบ2จังหวะ
ใช่เราซ้ำเนี่ย1 2
แล้วก็ปกติเราเล่น 10ทีเราก็เล่น10ทีเหมือนเดิม
กลับ 10เดิมเอ็ด
ใน1 เซตเล่น10ทีเหมือนเดิมแต่ย้ำ2จังหวะ
นะครับ ใช่ผ่านมาเลย
ในแต่ละ1ครั้งนะครับ
6 ครั้งแล้ว7 ครั้งแล้ว
ย้ำ2 จังหวะ
เปลี่ยนข้างมา
12
ย้ำเหมือนกัน เอามา ใช่มา
มัน เน้นอะไรไหมครับพี่ต้นมันต้องลงแบบไหนยังไงหรือว่าการย้ำจริงๆเป็นยังไงครับพี่ต้น
4 เราย่อลงแค่ครึ่งเดียวของการเคลื่อนไหวนะแทนที่ปกติเราขึ้นสุดลงสุดแล้วแค่ครึ่งเดียวนะครับย้ำนะครับย้ำถ้าให้ถูกก้าวให้ยาวเข่าไม่เกินปลายเท้าเหมือนเราเล่นปกติเลยนะครับโอเคเป็นไงบ้าง
เหนื่อยครับ
เมื่อยค่ะ
เมื่อยค่ะ
เมื่อยไหม เมื่อยไหมปกติครับคุณผู้ชมเราเล็กแล้วนะครับถ้าคือปกติเราจะเล่นแบบนี้สลับกัน1หรือว่าสลับกันก็ได้
หรือจะซ้ำขาก็ได้
แต่เทคนิคย้ำคือเราจะย้ำขาเดียว
ย้ำซ้ำอันเดิม
ซ้ำกล้ามเนื้อเดิม
นะฮะ
ซ้ายก็ต้อง2จังหวะถ้าเกิดทำ4จังหวะเป็นแบบนี้
แล้วก็ซ้ำ 4 2 3 4 ขึ้น
1 2 3 4 ลักษณะเราลงคือจะเป็นอย่างนี้1 2 3 4 กล้ามเนื้อทำงานแบบนี้เหมือนกันแล้วก็มุฟเต็มอย่างนี้
2 3 4 ใช่ใช่ ครับ
และทีนี้พักระหว่างเซตล่ะครับพี่ต้น
พักระหว่างเซตก็เรื่องของความทนทานเพราะงั้นตัวอย่างมันจะพักอยู่ประมาณครึ่งนาที1นาทีนะพักสักพักหนึ่งเหมือนกับแค่เราพัก
พักให้น้อยพักให้น้อย
มาแค่เรายืด stretching ปุ๊บเอากลับมาทำใหม่อีกแล้วนะครับประมาณนั้น
พักให้น้อยคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าเกิดเราพักเยอะเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างจะย้ำทำไมเสียเวลาย้ำเปล่าๆ
ใช่ เพราะเราต้องการให้ทนทาน
พักให้น้อย เล็กแล้วเราเป็นตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมสามารถไปทำสควอตก็ได้
ได้เหมือนกัน
สควอตปกติก็คือเล่น
เราก็พร้อมกันสองขาเลย
ก็ทำ
ยาม1 2 3 4ขึ้นมา1
จริงๆแล้วมันต้องลงสควอตต้องลงลึก
ใช่ 2
โอ้โหหนัก
ฮะไม่เชื่อไหนลองทำให้ดู
ลองดูครับ ลงลึกๆครับมา
1 2 3 4ขึ้นมา1 2
ท่าถูกสวยนะ
3 4ขึ้น2มา1 2 3 4ขึ้น3 1 2 3 4ขึ้น9
เริ่มเบี่ยงแล้วนะมีแขนเบี่ยงนะ
1 2 3 4ขึ้นอีก2เที่ยว หนึ่ง
หนักไหม
สองสาม
นะคะ
อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามโอเค
ช่วยบรรยายความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงบ้างแตกต่างจากสควอตที่เราเล่นปกติไหม
แตกต่างค่ะ เพราะว่า squat ของหนูปกติเนี่ยหนูใช้แบกเหล็กด้วยค่ะ
แบกเหล็กเท่าไหร่ครับแบกเหล็ก
ข้างละ10 โลค่ะ
ข้างละ10 โล แต่อันนี้ไม่มีคานอะไรเลยใช้น้ำหนักตัวล้วนๆความเหนื่อยแตกต่างกันไหมครับ
น้ำหนัก ตัวเองล้วนๆ แตกต่างค่ะ
อันไหนเหนื่อยกว่าครับ
อันนี้ค่ะ
หนูยังต้องหายใจอยู่
คุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ เทคนิคการย้ำจะเห็นได้ว่ามันเพิ่มความหนัก ของกล้ามเนื้ออยู่แล้วคุณผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างของกล้ามเนื้อขาคุณผู้ชมสามารถย้ำใช้เทคนิคการย้ำแบบนี้ได้ทุกส่วน
ใช่
ได้ทุกท่าเหมือนกัน
ใช่
ก็คือไม่ต้องลงไม่ต้องขึ้นสุดครึ่งเดียว
ปกติเราขึ้นสุดลงสุดอันนี้เราก็แค่ครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่ง ต่อไปครับพี่ต้น
โอเคต่อไปเราก็เป็นในเรื่องของตัวหลัง
อ่าฮะ
นะครับเป็นหลังช่วงล่าง
เอาสิมา
นะแทนที่ปกติใช่ไหมครับเราเคยทำอยู่แล้วนะครับ back extend ใช่ไหมเราขึ้นลงปกติคราวนี้เราขึ้นย้ำ1 2 3 4ลงขึ้น1 2 3 4ลงขึ้น1 2 3 4ลง
มา
มือแตะท้ายทอยนะครับไปเท้าชิดพื้น อ้าวขึ้นอึ๊บ ลงดี1 2 3 4ลง1 2 3 4ลง1 2 3 4ลง1 2 3 4 6ครั้งแล้ว1 2 3 4 7ครั้งแล้วมันใกล้ขึ้นแล้ว1 2 3 4 8ครั้งแล้วมา1 2 3 4 9ครั้งแล้ว1 2 3 4โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีเสียงเฮ้ย เป็นมั้งนะกิฟ
ปวดหลังค่ะ
อ๋อ คุณผู้ชมครับอย่าดูถูกท่าแบบนี้นะครับเพราะการย้ำมันคือเทคนิคที่ทำให้เพิ่มความแข็งแรงจริงมันจะล้าแบบคุณผู้ชมไม่เคยรู้สึกมาก่อนแน่นอนสำหรับคนที่ไม่เคยลองทำพี่สมมติคนที่มาใช้เทคนิคนี้ครับต้องมีข้อควรระวังอะไรไหมครับ
ข้อควรระวังจริงๆแล้วหลังมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่กล้ามเนื้ออย่างเดียวมันมีเรื่องของแนวประสาทด้วยใช่ไหมเส้นประสาทต่างๆเพราะงั้นเวลาที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้นให้ช้านะครับน้ำหนักเนี่ยแทบจะยังไม่ต้องเพิ่มเลยโดยเฉพาะถ้าที่เป็นลักษณะของการแอนหลังแดะหลังพวก back extend ต่างๆเนี่ยพวกนี้เราจะพยายามให้ใช้น้ำหนักตัวเองก่อนนะครับแล้วก็ถ้าตอนแรกๆเลยถ้าคนไม่เคยคุ้นเคยเลยบางครั้งเราจะให้แค่เกร็งค้างไว้แค่นั้นด้วยเราจะไม่ให้เคลื่อนที่เลยทำให้เกร็งค้างไว้ลงเกร็งค้างไว้ลงพอได้ปุ๊บคุณค่อยเคลื่อนที่แล้วเราก็จะไม่เน้นเรื่องของเร็วอย่างถ้าเร็วเนี่ยเราดูอย่างการซ้ำเนี่ยเราก็จะบอกว่าถ้าเร็วปุ๊บทำเนี่ยคืออย่างน้อยต้องผ่านขั้นตอนมาแล้วคุณคุ้นเคยแล้วคุณเล่นประจำแล้วถึงมาให้ทำเร็วได้แล้วเราก็ไม่เน้นเรื่องการเพิ่มน้ำหนักด้วยนะครับนอกจากว่าโอ้โหถ้าในกีฬาบางอย่างกิจกรรมบางอย่างที่คุณต้องใช้ขนาดนั้นต้องมีแรงต้านขนาดนั้นคุณค่อยเพิ่มไปแต่คุณก็ต้องเริ่มเตรียมพร้อมจากพื้นฐานก่อน
กล้ามเนื้อต่อไปครับ
เมื่อสักครู่เราเป็นหลังช่วงล่างแล้วคราวนี้เราขอเป็นหน้าท้องแล้วกันนะครับก็เริ่มจากท่านอน
มาเรานอนด้วยกันทั้งหมดครับ
ใช้นอนเฉียงนิดนึงนะครับ
นอนเฉียงครับมา
เท้าวาง
ขาไปทางนู้นนะ
นะครับ
คลิปดูก่อนค่ะ
ปกติเราขึ้นแค่ขั้นธรรมดาใช่ไหมครับขึ้นแค่ธรรมดานะครับคราวนี้เวลาเราย้ำนะครับขึ้น1 2แล้วก็ลง1 2 1 2อ้าวมา ขึ้น1 2ลง กิบพยายามให้ลงเลยแล้วขึ้นมาขึ้นเท่าที่ได้ขึ้น1 2ลงขึ้น1 2ลงดีแล้วขึ้นหายใจช่วยหายใจออกเป่าขึ้น
ผมขอ4 ครั้งนะครับ
ได้ครับเริ่มเลยขึ้นอึ๊บ1
โอเคค่ะ
2 3 1ลง มาขึ้น1 2 3 2มาขึ้น1 2 3 3นะครับพยายามเก่งหน้าท้อง1 2 3 4ไม่เวียงเวลาขึ้นหายใจออก1 2 3 5ช้านิดนึง1 2 3 1 2 3 9อีก3ครั้ง3ครั้งขึ้น
มีเสียงร้อง
1 2 3อีก2เที่ยวมาขึ้นขึ้น
มีเสียงร้อง มีเสียงร้อง
1 2 3รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายขึ้นอึ๊บ1 2 3โอ้ ยังไม่4เลย <laughs> โอเคเป็นไงบ้าง
ขณะที่ผมทำเมื่อกี้ ผมสังเกตตัวเองว่าขณะที่เวลาผมลองดูว่าผมขึ้นสูตรแล้วผมไปต่อยังไงไปต่อไงหนึ่งสมมติขึ้น1 2 3 4แล้วผมผ่อนกลับขึ้นปุ๊บผ่อนหน่อย1 2 3 4อันไหนทำงานหนักมากกว่ากันผมรู้สึกว่าการที่ผมไม่ผ่อนเลยทำงานหนักมากกว่าทั้งที่มันเหมือนกับไม่ได้ขยับเลยนะแต่มันทำงานหนักมากกว่าอันนี้คือคำถามพี่ต้น
เพราะ การที่ไม่ผ่อนอ่ะมันก็เหมือนลักษณะของว่าบ๊วยเคลื่อนที่แล้วบ๊วยก็ไปค้างไว้ซึ่งมันเป็นลักษณะของ isometric ไงใช่ไหมซึ่งปกติอ่ะลักษณะของการเกร็งค้างไว้หรือว่า
ครับ
isometric อ่ะมันก็เป็นรูปแบบการฝึกอันนึงอยู่แล้ว
ก็คือหนักอยู่แล้ว
ใช่มันเหมือนอยู่ดีเราก็ไปหดให้มันเกร็งค้างไว้ใช่ไหมมันซึ่งมันก็ถือว่าเป็นวิธีที่ช่วยได้หนึ่งวิธีแล้ววิธีฝึกที่หนึ่งวิธีแล้ว
เทคนิคก็คือว่าผมใช้สมมติผมขึ้นปุ๊บผมเกร็งค้างไว้แล้วผมไปต่อโดยพยายามผมไม่ใช่แค่ค้างเท่านั้นผมไปต่อคือพยายามไปสมมติผมขึ้นปุ๊บ1
อ่า อ่า
2 3 4 แต่มันได้แค่นี้จริงๆคือมันขึ้นแล้วแต่ว่าความรู้สึกผมขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกมันได้เท่านี้มันจะเหมือนค้างแต่มันพยายามขึ้นอีกขึ้นอีกมันจะหนักมากกว่าเดิม
อ๋อแล้วค่อยๆขยับขึ้นค่อยๆขยับขึ้น ค่อยๆขยับขึ้น ค่อยๆเพิ่มขยับขึ้นนะฮะ
ซึ่งเท่าที่เห็นนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าพี่ต้นพูดว่า อย่าเหวียง
อืม
แล้วก็อย่าเร็วนักซึ่งน้องกิ๊ฟเป็นแบบนั้น
อ่าฮะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือมันไม่เคยชินใช่ไหมเพราะว่าน้องกิ๊ฟอาจจะเคยฝึกบอกเฮ้ยทำซิทอัพเป็นต่อเนื่องพออยู่ดีพอมาทำแบบเนี้ยบางครั้งมีความรู้สึกว่ามันไม่เคยชินพอไม่เคยชินเราก็ไอตัวร่างกายโดยอัตโนมัติเลยกล้ามเนื้อที่ตรงไม่เคยชินปุ๊บก็พยายามที่จะเอา
อ่าฮะ จะกลับไปรูปแบบเดิมๆ
ใช่แล้วก็พยายามที่จะเอาส่วนอื่นเข้ามาช่วยเพราะงั้นส่วนอื่นที่จะมาช่วยได้มันก็เป็นในเรื่องของการเหวี่ยงการกระชากมันก็อาจจะต้องมีส่วนของหลังเข้ามาช่วยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับต้องการทำให้เร็วขึ้น
ประเด็นนี้ดีครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสมมุติเรามีการฝึกแบบเดิมอยู่แล้ว
อือฮึ อืม
แล้วมาดูเทคนิคย้ำ
อืม
แล้วอยากลองฝึกเทคนิคย้ำแต่คุณผู้ชมอยากใช้การฝึกรูปแบบเดิมมันจะไม่เกิดประโยชน์นะครับถ้าคุณผู้ชมใช้การเทคนิคย้ำ
อืม
กรุณาใช้เทคนิคย้ำจริงๆแล้วใช้กล้ามเนื้อจริงๆไม่งั้นมันจะได้ประโยชน์สูงที่สุดแล้วไปพัฒนาอันเดิมได้มากกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับพี่ต้น
ใช่ ใช่
กล้ามเนื้อต่อไปครับเรามีอุปกรณ์ด้วยคืออะไรครับพี่ต้น
ครับ ใช่ อันนี้เราจะเริ่มใช้น้ำหนักเข้ามาแล้วเป็นความทนทานเดี๋ยวเราจะใช้น้ำหนักเข้ามาเมื่อสักครู่เป็นแค่น้ำหนักตัวเรา
ครับ
ใช่ค่ะ
การฝึกเรื่องย้ำเราสามารถใช้น้ำหนักได้แต่ตัวเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักความหนักของน้ำหนักเนี่ยอาจจะต้องไม่เหมือนกับปกติ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ต้น
ปกติแล้วมันต้องต่ำกว่าประมาณ 67% นะครับต่ำลงมานะครับกว่า 67%
ลดลงมาอีก67เกือบ 70% อ่าฮะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับ
อันนี้มันคืออะไรไม่เคยเห็นพี่ต้นอันนี้มันคืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็น body bar เขาจะเรียก body bar ใช่ไหม body bar ก็คือเป็นบาร์สำเร็จรูปเลยนะครับในแต่ละไซส์ก็มีน้ำหนักที่แตกต่างกัน
มันหนักนะโอ้โห
อันนี้ก็10 โลไอ้10 โลแล้ว
คุณผู้ชมครับนี่หนักมากอ่ะโอ้โหนี่เขียน หนักไหมหนักค่ะหนักเลยโอเค
นะครับงั้นถ้า
วันนี้นะครับจะเรื่องของไบเซป
เราก็จะใช้เป็น biceps หน้าแขนนะครับแล้วก็หงายมือนะครับจับกว้างงอไหล่นิดนึงนะครับแล้วก็งอศอกขึ้นนะปกติเราก็ขึ้นลงสุดใช่ไหมฮะถึงหน้าขาขึ้นมาเกือบถึงไหล่นะครับแต่คราวนี้เราเพิ่มนะครับเป็นย้ำ1
ปกติจะเป็นยังไงครับปกติ
2แล้วก็ลงนะครับย้ำ1 2แล้วก็ลงนะครับขึ้นไม่สุดลงไม่สุด1 2แล้วก็ลงนะครับโอเคมาพร้อมกันนะครับมางอพร้อมกันเอาขึ้นนะครับลง2จังหวะ แล้วก็ลงมาดีขึ้นย้ำ ย้ำแล้วก็ลงมา
เหมือนเดิมนะครับคือ
นะครับย้ำ
เราเล่น
ย้ำแล้วก็ลง
ไบเซปก็ต้องให้ไบเซปทำงาน
ใช่ครับย้ำ ย้ำแล้วลง
ถ้าเล่นแล้วว่าแอนหลังเนี้ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ
ย้ำ ใช่ย้ำแล้วลง มาย้ำ ย้ำแล้วลง ย้ำ ย้ำแล้วลงในกรณีที่บางครั้งถ้าเราเล่นปุ๊บตัวเราหลังเริ่มโยกแล้วนะครับใช้ยืนเป็นขานำขาตามขานำขาตามใช่ขึ้นมา ย้ำ ย้ำแล้วลงดี อีกสองเที่ยวสองเที่ยวเอาแล้ว
สุดท้ายแล้ว
มาอึ๊บ โอเคเป็นยังไงบ้าง
การเล่นเวทส่วนใหญ่คนที่ใช้ weight training ต้องการมี
อ่าฮะ
ขนาดกล้ามเนื้อที่ใหญ่เพราะว่าการที่กล้ามเนื้อเราใหญ่ปุ๊บเพิ่มระบบเผาผลาญได้ด้วย
อือฮึ ใช่
นั้นการที่ใช้เทคนิคการย้ำแบบนี้มันสามารถเพิ่มขนาดกล้ามเนื้อของเราได้ไหมครับ
โอเคถ้าพูดในทางตรงเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะจริงๆแล้ววัตถุประสงค์มันเป็นในเรื่องความทนทานนะครับแต่ถ้าเรามองในแง่ของว่าถ้ากล้ามเนื้อมีความทนทานที่ดีเนี่ยแทนที่บ๊วยเล่นปุ๊บบ๊วยล้าปกติบ๊วยเล่นแป๊บเดียวบ๊วยล้าละมันจะยืดเวลาการล้าของบ๊วยออกไปนะครับพอบ๊วยล้าแล้วปุ๊บบ๊วยต้องการมาเล่นเซตใหม่เงี้ยบางทีบางคนโอ้โหกว่าจะยังไม่หายเลยยังไม่หายเมื่อยเลยยังไม่หายตึงเลยพอถ้าเกิดความทนทานมันดีมันจะทำให้เราหายตึงได้ไวขึ้น
อ่าฮะ อืม
ซึ่งมันเหมือนกับเป็นทางอ้อมแต่มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเวทได้ดีขึ้น
แล้วถ้าสมมติหนูเล่นแบบฝืนอย่างเงี้ยหนูจะเหวี่ยงขึ้นได้ไหมคะแบบทีสุดท้ายอื้ออย่างเงี้ย
โดยปกติเนี่ยวิธีการเล่นเวทใช่ไหมปกติเราเล่นโอเคเราเล่น10ครั้ง12ครั้งอันนี้คือเล่นเป็นปกติคือเราเล่นตามวงของเราเลยแต่มันจะมีบางครั้งที่
ครับ อ่าฮะ
ในกรณีที่บางทีเราเล่นแล้วเราหมดแรงแต่เป้าหมายของเราคือ12ครั้งนะครับถ้าเราฝืนเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นสัก2ครั้งครั้งหรือ2ครั้งสุดท้ายซึ่งมันอาจจะเขาเรียกว่าเป็นการโกงแบบที่เป็นหลักการฝึกนะเพราะงั้น2ครั้งสุดท้ายเราอาจจะมี cheating นิดนึงก็คือโอเคอาจจะใช้กล้ามเนื้อที่มันช่วยในเรื่องของการพวกนั้นมานะครับ
แล้วแบบว่า
ช่วยถึงได้
ย่ออย่างงี้ได้ไหมคะแบบย่อแบบเนี้ยแบบเหมือนแบบส่งแรงเงี้ยอื้อ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น cheating แล้วเพราะมันใช้ขาช่วยในการส่งเข้ามานะครับ
เพื่อเป็นการง่ายต่อคุณผู้ชมนะครับเรามีสรุปให้ฟังว่าเทคนิคการย้ำเป็นอย่างไรเป็นตารางครับไปชมครับ ทีนี้ถามแทนคุณผู้ชมว่า
ครับผม
ถ้าเทคนิคการย้ำเนี่ยมันดีมากเลย
อ่าฮะ
เราควรนำไปฝึกอย่างไรบ้างต่อเดือนต่อสัปดาห์กี่ครั้งดีครับ
โอเคตัวเทคนิคการย้ำเนี่ยมันก็เหมือนกับเวลาช่วงที่เราต้องการจะขยายความสามารถของกล้ามเนื้อเวลาที่ก่อนที่เราจะปรับเปลี่ยนโปรแกรมทุก 2-4 สัปดาห์ที่เราจะมีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมเราอาจจะมีการทำตัวนี้สักครั้ง2ครั้งนะครับ
ก็เดือนละประมาณ2ครั้ง
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับให้มันมีลักษณะพวกนี้ให้มันมีการขยายความสามารถของตัวกล้ามเนื้อไปอย่างถ้าบางคนบอกว่าบางคนบอกโอ้โหแล้วถ้ามันดีเงี้ยเราจะทำทุกวันเลยได้ไหมคือบางอย่างถ้ามันมากเกินไปใช่ไหมจริงๆแล้วคือการทำงานเนี่ยของเวลาที่เราเล่นเวทเนี่ยมันไม่ใช่แค่กล้ามเนื้ออย่างเดียวไม่ใช่ตัวหัวใจได้อย่างเดียวมันมีเรื่องของความอ่อนตัวด้วยถ้าคุณไปทำแค่ย้ำอย่างเดียวแทนที่ไอ้ข้อต่ออะไรต่างๆมันจะเหยียดยืดได้เต็มที่มันก็ได้ไม่เต็มที่พอไปนานๆเข้ากลายว่าตัวแข็งกล้ามเนื้อมีความแข็งตัวอีกข้อต่อต่างๆกลับกลายว่าเคลื่อนที่ได้ไม่ดีอีกเพราะงั้นอาจจะต้องทำแค่พอเหมาะไม่ใช่โอ้คุณ
นะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อการที่เราเล่นย้ำมันจะสั้นๆแค่ตรงนี้ประมาณแค่นี้เอง
ไปย้ำอยู่อย่างเงี้ย ใช่ ซึ่งพอกล้ามเนื้อทำงาน
มันไม่ movement เต็มๆ
ใช่ซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นข้อจำกัดถ้าคุณไปทำซ้ำทำบ่อยเกินมันก็ทำให้ประสิทธิภาพเรื่องความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อคุณลดน้อยลง
วันนี้มาออกรายการของเราเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะแล้วก็เหนื่อยมากได้รู้จักแบบเทคนิคการย้ำแต่ละท่าว่าแบบย้ำกี่ที2ที4ทีบ้างแล้วแต่ท่าค่ะดีค่ะรู้สึกแบบว่ากล้ามเนื้อหนูนี่แบบหุ่นกระชับขึ้นไม่จำเป็นแบบว่าจะต้องเล่นหนักแบกลูกเลย 20-30 โลก็ได้ค่ะ
เนาะ
ใช่
โอ้วันนี้ขอบคุณน้องกิฟมากนะครับที่มาออกรายการกับเรานะครับ
ค่ะ
รวมถึงคุณผู้ชมนะครับเราก็ต้องขอบคุณสถานที่นะครับก็คือวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬาที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรวมถึงคุณผู้ชมครับเทปรายการดีๆแบบนี้สามารถแชร์แล้วก็ดูย้อนหลังได้นะครับทาง www.mahidolchannel หรือ YouTube Mahidol Channel หรือว่า Facebook Mahidol Channel ซึ่ง Facebook นี้คุณผู้ชมสามารถถามตอบเราได้เราก็จะมีคำถามถามมาเราก็จะตอบไปนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนครับ Healthy Friday สวัสดีครับ
ค่ะ